สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่หกในเทศกาลธรรมดานะครับ วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับเดือนมกราคมซึ่งเป็นเดือนแรกของปีก็ผ่านไปแล้วตอนนี้เรากำลังเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วเรามาถึงสัปดาห์ที่หกในเทศกาลธรรมดา พ่อก็รู้สึกว่าทุกอย่างเร็วมากเลยเพราะว่าสัปดาห์หน้า จะเข้าสู่เทศกาลมหาพจน์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในสัปดาห์ที่หกนี้เองนะครับวันพุธที่จะถึงนี้ก็เป็นวันพุธรับเท่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องก็อย่าลืมที่จะถือศีลอดอาหารนะครับแล้วก็เตรียมตัวเข้าสู่เทศกาลมหาพจน์ เรามาพิจารณาสัปดาห์ที่หกกันนะครับพ่อขึ้นหัวเรื่องแบบนี้ครับ พระเยซูเจ้าทรงสงสาร ตื้นตันพระทัย จึงทรงยื่นพระหัตถ์สัมผัสเขาตรัสว่าเราพอใจจงหายเถิด ทันใดนั้นโรคเรื้อนก็หายเขากลับเป็นปกติ บทอ่านที่หนึ่งหนังสือเลวีนิตินะครับนำมาจากหนังสือเลวีนิติชื่อเนี่ยเลวีเนี่ยก็คือลูกของยาโคบสิบสองตระกูล หนึ่งในสิบสองนั้นน่ะเขาชื่อเลวีแล้วโมเสสบอกว่าให้พวกเลวีเนี่ย ทำหน้าที่เป็นสมณะ ดูแลตะเกียงน้ำมันเต็นท์นัดพบที่ตั้งหีบพระบัญญัติแล้วตระกูลนี้เป็นตระกูลสงฆ์เป็นทางสายเลือดคลอดลูกมาลูกก็เป็นสงฆ์ถวายเครื่องบูชานะครับใครจะถวาย เครื่องบูชาแด่พระเจ้าก็นำมาให้กับพวกตระกูลนี้ตระกูลเลวี และเลวีก็ ฆ่าสัตว์เผาถวายเป็นเครื่องบูชาชดเชยบาปของบรรดาสัตบุรุษนะครับเพราะฉะนั้นพอชื่อหนังสือเลวีนิติก็แปลว่า กฎหมายของพวกพระสงฆ์เพราะว่าเลวีเป็นพระสงฆ์นะครับนิติแปลว่ากฎหมาย เลวีนิติแปลว่ากฎหมายแต่นี่กฎหมายคือกฎอะไรกฎที่เราต้องปฏิบัติต่อพระเป็นเจ้าและปฏิบัติต่อเพื่อนพี่น้อง เพราะฉะนั้นกฎหมายของชาวยิวก็เลยกลายเป็นกฎหมายที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ทุกวันนี้โลกเราหลายๆประเทศแยกกฎศีลธรรมกฎศาสนาออกจากกฎหมายบ้านเมืองแต่ชาวยิวไม่เลวีนิติคือกฎหมายที่เราต้องถือในชีวิตประจำวัน เป็นกฎที่เราใช้กับ การนมัสการพระเจ้าทางศาสนาแล้วยังใช้ในการติดต่อกับเพื่อนพี่น้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหนังสือเลวีนิติเป็นกฎหมายที่ใช้ในชีวิตประจำวันของชาวอิสราเอล ที่จริงกฎหมายหรือโตราในภาษาฮีบรูนะครับภาษาฮีบรูชาวยิวเขาเรียกกฎหมายห้าเล่มแรกในพระคัมภีร์ของเขาว่าโตรานะครับประกอบด้วยหนังสือพระคัมภีร์ห้าเล่มแรกในสารบบพระคัมภีร์ ภาษากรีกไม่ได้เรียกโตราภาษากรีกเรียกว่าเป็นตาตึกโอ้โหภาษากรีกนี่ยากเลยนะครับเป็นตาตึกเป็นตาแปลว่าห้าตึกแปลว่าฉบับห้าฉบับนะครับโตรากฎหมายของชาวยิวภาษาไทยแปลภาษากรีกเป็นตาตึกว่าปัญจบับโอ้เพราะมากเลยปัญจะแปลว่าห้าบับก็คือฉบับนะครับปัญจบับเพราะฉะนั้นห้าเล่มแรก ภาษาไทยแปลว่าปัญจบับได้แก่หนังสือปฐมกาล อพยพ เลวีนิติ กันดารวิถีเฉลยธรรมบัญญัติห้าเล่มนี้นะครับนับเป็นกฎหมายที่เชื่อกันว่าโมเสส ได้รับพระบัญชามาจากพระเจ้าให้เขียนขึ้นเพื่อชาวอิสราเอล เมื่อออกจากแผ่นดินอียิปต์เริ่มต้นเป็นชาติ จะได้มีกฎเกณฑ์ในการอยู่ร่วมกันในฐานะเป็นประชากรของพระเจ้า การจะเป็นชาตินะครับต้องมีแผ่นดินกะมุ่งไปสู่แผ่นดินพระสัญญาที่พระจะประทานให้ต้องมีกฎหมายโมเสสก็รับพระบัญญัติสิบประการมาแล้วก็เขียนโตราหนังสือห้าเล่มมอบแก่ชาวอิสราเอลเป็นกฎหมายต้องมีประสบการณ์ร่วมโอ้อันนี้แน่นอนเป็นทาสทุกข์ทรมานในอียิปต์ ออกจากอียิปต์นะครับแล้วก็ต้องมีผู้นำผู้นำตัวนี้ก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยมีโมเสสเป็นเป็นตัวแทนที่ถ่ายทอดพระวาจาของพระเดี๋ยวสักวันหนึ่งเขาจะเปลี่ยนจากผู้นำโมเสสเป็นกษัตริย์นะครับ เพราะฉะนั้นนับเป็นกฎหมายที่เชื่อกันว่าโมเสสได้รับพระบัญชามาจากพระเจ้าให้เขียนขึ้น เพื่อชาวอิสราเอล เมื่อออกจากแผ่นดินอียิปต์เริ่มต้นเป็นชาติจะได้มีกฎเกณฑ์ในการอยู่ร่วมกันในฐานะประชากรของพระเจ้า การจะอยู่ร่วมกันในฐานะประชากรของพระเจ้า เธอต้องแยกออกจากชาติอื่นเพราะเธอเป็นประชากรของพระ อะไรทำให้เธอไม่เหมือนชาติอื่นก็เธอถือกฎหมายห้าเล่มนี้แยกออกมาแล้วถือพระบัญญัติ กฎหมายห้าเล่มแรก เพราะฉะนั้น ออกจากแผ่นดินอียิปต์เริ่มต้นเป็นชาติจะได้มีกฎเกณฑ์ในการอยู่รวมกันในฐานะประชากรของพระเจ้า กฎหมายเหล่านี้เมื่อนำมาอ่านกันในยุคปัจจุบันจะสังเกตเห็นความจริงของยุคสมัยที่การแพทย์ยังไม่เจริญก้าวหน้า ในเมื่อกฎหมายเหล่านั้นเป็นกฎหมายที่ปฏิบัติต่อพระเป็นเจ้าปฏิบัติต่อเพื่อนพี่น้องแต่หลายข้อก็บ่งให้เราเห็นว่าตอนนั้นการแพทย์ไม่เจริญ เวลาจะต้องเผชิญกับโรคร้ายที่เขารับมือไม่ไหวก็ต้องมีกฎ เพื่อไม่ให้มันเป็นโรคติดต่อระบาดกันในสังคมนะครับ กฎหมายที่เราอ่านกันในวันนี้เป็นเรื่องสุขอนามัยของชุมชนมันมาถึงหมวดสุขอนามัย เดี๋ยวน่าสนใจนะครับทำไมอยู่ๆต้องเอากฎหมายเลวีนิติเกี่ยวกับ อนามัยของชุมชนมาอ่าน ยุคสมัยของโมเสสอยู่ก่อนพระเยซูเจ้าประสูติมาในโลก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปีโอ้โห พระเยซูเจ้าเสด็จมาในโลก ห่างจากเรา สองพันยี่สิบสี่ ปี ปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ คศสองพันยี่สิบสี่ จากพระเยซูเจ้า ถอยไปโมเสสอีก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปี เรื่องที่เรากำลังจะอ่านเนี่ยห่างจากเราก็ สามพัน สามพันห้าสิบ สามพัน กว่าปีเลยนะครับ ยาวนานมาก เพราะฉะนั้น พวกเขาไม่รู้จะรับมืออย่างไรกับโรคเรื้อนอ๋อตอนนั้นมีคนเป็นโรคเรื้อนแล้วเขาไม่รู้จะรับมืออย่างไร นอกจากคิดว่าเป็นโรคติดต่อ จึงมีกฎหมายห้ามไม่ให้ผู้เป็นโรคเรื้อนใช้ชีวิตในสังคมร่วมกับผู้อื่น ไม่เช่นนั้นสังคมจะลำบาก เพราะจะส่งผลให้เกิดการแพร่ระบาดติดต่อ แต่กฎหมายก็เคร่งครัดจนทำให้ผู้เป็นโรคเรื้อนเหมือนตายทั้งเป็น เคร่งครัดอย่างไร เดี๋ยวพบกันช่วงที่สองครับ
ลืมตัวท่านเพื่อผู้อื่น แล้วเขาจะไม่ลืมท่าน ดังนั้นสิ่งใดที่ท่านอยากให้ผู้อื่นกระทำแก่ท่าน จงกระทำสิ่งนั้นแก่เขาก่อน
ยุคสมัยของโมเสสห่างไกลจากเรา สามพัน กว่าปี คนเป็นโรคเรื้อนเขายังไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร แล้วก็กลัวว่ามันจะเป็นโรคติดต่อ เพราะฉะนั้นคนเป็นโรคเรื้อนจะต้องมีกฎหมาย กฎหมายทำให้เขาตายทั้งเป็น พวกเขาต้องใส่เสื้อผ้ามีรูโหว่ ให้ผู้คนเห็นผิวหนัง ไม่โพกศีรษะ ชาวยิวต้องโพกศีรษะ เพราะว่าเอ่ออยู่ในทะเลทรายนะครับ บางทีมีพายุทรายก็เอาผ้าโพกศีรษะมาคลุมหน้าการโพกผ้าเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆว่าเป็นชุดที่ทะมัดทะแมงในการดำเนินชีวิต แต่คนเป็นโรคเรื้อนต้องให้เห็นผิวหนังที่เป็นโรคเรื้อนตรง ไรจรข้างหูต่างๆเหล่านี้เป็นห้ามโพกศีรษะ เมื่อผู้คนเห็นผิวหนังจะได้ระวังไม่เข้าใกล้ จะมีจุดนัดพบนอกเมืองที่คนในเมืองจะเอาข้าวมาวางไว้แล้วคนโรคเรื้อนก็จะมารับไปกิน โอ้โห ทรมานมาก ทำมาหากินไม่ได้จะมีจุดนัดพบ เอาข้าวไปวางไว้แล้วคนโรคเรื้อนก็มาหยิบข้าวไปกิน หากเป็นคนโรคเรื้อนเดินเข้าไปใกล้ชุมชน อาจจะมาหยิบข้าว แล้วมีคนดีๆเขาเขาอยู่แถวนั้น คนโรคเรื้อนจะต้องตะโกนว่ามีมลทิน มีมลทิน ให้ผู้คนได้เตรียมตัวระวังและถอยห่างจากพวกเขาไปก่อน โอ้เดินไปไหนถ้ามีคนก็ต้องตะโกนบอกว่ามีมลทิน มีมลทิน นะครับ แปลเป็นไทยก็ คนโรคเรื้อนมาแล้ว คนโรคเรื้อนมาแล้ว แล้วคนจะได้หนีไปก่อน เพราะฉะนั้น แม้ในสมัยของโมเสส นับมาอีก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปีถึงยุคสมัยของพระเยซูเจ้าเมื่อกี้บอกว่าโมเสสอยู่ก่อนพระเยซูเจ้า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปีพอมาถึงสมัยพระเยซูเจ้าสังคมชาวยิวก็ยังคงปฏิบัติต่อคนโรคเรื้อนเช่นเดิมพันกว่าปีแล้วคนไหนเป็นโรคเรื้อนยังต้องตะโกนบอกว่าคนโรคเรื้อนมาแล้วคนโรคเรื้อนมาแล้วใส่เสื้อผ้าที่มีรูโหว่ให้คนเห็นผิวหนังว่าเป็นโรคเรื้อน สังคมชาวยิวยังคงปฏิบัติต่อคนโรคเรื้อนเช่นเดิมยกเว้นวันนี้วันนี้นะก็บทพระวรสาร วันที่มีคนโรคเรื้อนคนหนึ่งกล้าหาญ แหกกฎหมายเดินเข้ามาในสังคมของคนปกติ เพราะเขากำลังเดินเข้าไปหาท่านผู้หนึ่งซึ่งมีความเชื่อและความหวังว่าท่านผู้นั้นจะไม่รังเกียจหรือขับไล่เขาว่าวันนี้ไม่เหมือนวันไหนมาก่อนเลยครับคนโรคเรื้อนคนนี้กล้าหาญชาญชัย แหกกฎหมายเดินเข้าไปหาคนคนหนึ่งซึ่งเขาเชื่อว่าจะไม่ไล่เขา ตรงกันข้าม คนคนนั้นจะสามารถรักษาเขาให้พ้นสภาพที่เหมือนตกนรกทั้งเป็นอยู่นี้ได้เขากล่าวกับท่านผู้นั้นว่า ถ้าพระองค์พอพระทัย พระองค์ย่อมทรงรักษาข้าพเจ้าให้หายได้เป็นคำที่น่าสงสารมากเลยนะครับคือเข้าไปขอความช่วยเหลือจากพระเยซูเจ้าแล้วเขาก็พูดอย่างสุภาพ เป็นคำที่ถ่อมตนมากเลย ถ้าพระองค์พอพระทัย พระองค์ย่อมทรงรักษาข้าพเจ้าให้หายได้ แน่นอนเขาพูดกับองค์พระเยซูเจ้าผู้ที่เขาคงเคยได้ยินกิตติศัพท์ เรื่องราวเครื่องหมายอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงรักษาคนเจ็บป่วย มาก่อน ก็หลายอาทิตย์มาแล้วใช่ไหมครับเราฟังเรื่องพระเยซูเจ้าเสด็จเข้าไปในบ้านของแม่ยายนักบุญเปโตรพอรักษาแม่ยายหายแม่ยายก็ บริการทุกคนทีนี้ชาวบ้านก็แบกคนเจ็บมาบ้านแม่ยายนักบุญเปโตรให้พระเยซูเจ้ารักษา จนไม่มีที่จะยืนในบ้านต้องล้นออกไปหน้าบ้าน เราจะเห็นได้ว่าโอ้ลักษณะแบบนี้นี่คือปากต่อปากเขาคงเคยได้ยินเรื่องราวของพระเยซูเจ้ามาบ้างนะครับ ประเด็นจึงอยู่ตรงที่ว่าเมื่อเขาสิ้นไร้ไม้ตอกหมดหวังทั้งจากการแพทย์สังคมแม้แต่สถาบันศาสนายังต้องให้เขา ถอยไปจากสังคมไม่มีที่จะยืนในสังคม ไปไหนก็ต้องตะโกนว่าเป็นคนโรคเรื้อนเป็นคนโรคเรื้อน เขาคงหมดหวัง กับชีวิตแล้วจนกระทั่งได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูเจ้า เขาเหลือความหวังอยู่ในพระองค์เท่านั้น ให้เราสังเกตความกล้าหาญในการเข้าไปหาพระเยซูเจ้า แม้มีกฎหมายห้ามไม่ให้ผู้คน ไม่ให้เข้าไปหาผู้คน เมื่อพบจะต้องอยู่ห่างๆและร้องตะโกนว่ามีมนทินมีมนทิน แต่เขาไว้วางใจในพระเมตตาว่าพระเยซูเจ้าจะทรงต้อนรับและทรงช่วยเหลือรักษาเขา คราวนี้เราก็เลยมาดูบทพระวรสารที่พระเยซูเจ้ารักษาเขานะครับวันนี้เราอ่านบทพระวรสารของนักบุญมาระโกนะครับบทที่หนึ่งนะอยู่ในช่วงต้นของการแพร่ธรรมเลยบทที่หนึ่ง ในวันนี้ต้องการชี้ให้เห็นถึงพระบุคลิกอันมีเมตตา ต่อผู้ทุกข์ทนของพระเยซูเจ้า ความเมตตาของพระเยซูเจ้าต่อผู้ทุกข์ทน พระเยซูเจ้าทรงสงสาร ตื้นตันพระทัย นักบุญมาระโกคนนี้นะครับเป็นคนที่ เอ่อเขียนหนังสือเก่งนะครับเขาบอกว่า คนโรคเรื้อนตะโกนบอกว่าถ้าพระองค์พอพระทัยพระองค์ย่อมทรงรักษาข้าพเจ้าให้หายได้ พระเยซูเจ้าทรงสงสาร ตื้นตันพระทัยคือ รักษาเนี่ยรักษาแน่นอนแต่ว่านักบุญมาระโกได้ได้ให้รายละเอียดว่า พระเยซูเจ้าฟังแล้วสงสารถ้าพระองค์พอพระทัยพระองค์ย่อมทรงรักษาข้าพเจ้าให้หายได้ พระเยซูเจ้าสงสารตื้นตันพระทัยพระองค์ทรงรักเขาและทรงคิดในใจว่าเขาต้องทนทุกข์เช่นนี้ในชีวิตมานานเพียงใดแล้วหนอโอ้โหเป็นอย่างนี้มานานแค่ไหนครับ จึงทรงยื่นพระหัตถ์สัมผัสเขาตรัสว่าเราพอใจจงหายเถิด ทันใดนั้นโรคเรื้อนก็หายเขากลับเป็นปกติ พี่น้อง เราต้องเข้าไปหาพระเยซูเจ้านะครับ แล้วเราเข้าไปเนี่ยเราพูดอย่างสุภาพแบบคนโรคเรื้อนคนนี้ถ้าพระองค์พอพระทัย พระองค์ก็ทรงรักษาลูกให้หายได้ จึงทรงยื่นพระหัตถ์สัมผัสเขาตรัสว่าเราพอใจจงหายเถิด ทันใดนั้นโรคเรื้อนก็หายเขากลับเป็นปกติ ยุคสมัยแห่งความรอดพ้นพิสูจน์ได้ด้วยความชื่นชมยินดีในชีวิตที่พระเจ้าประทานให้แก่มนุษย์ อยากจะบอกว่าความรอดพ้นมาถึงโลกนี้แล้วก็คือพระเจ้าประทานชีวิต ให้กับมนุษย์การตายทั้งเป็นเป็นโรคเรื้อนในสังคม หมดหวังแล้วเหมือนคนตายไปแล้วเพียงแต่ยังมีลมหายใจไปวันๆแต่พระเยซูเจ้าทรงบอกว่าเราพอใจจงหายเถิด ยุคสมัยแห่งความรอดพ้นพิสูจน์ได้ด้วยความชื่นชมยินดีในชีวิตที่พระเจ้าประทานให้แก่มนุษย์ ชาวยิวโบราณยังเชื่ออีกว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยพิการเป็นโรคร้ายเป็นผล จากการกระทำของผีปีศาจ การรักษาโรคให้หายของพระเยซูเจ้าเป็นเครื่องหมายแห่งยุคสมัยของพระเมสสิยา พระเจ้าทรงเข้ามาครอบครอง พระอาณาจักรของพระเจ้าเข้ามาตั้งบนแผ่นดิน แต่นักบุญมาระโกคงจกจงใจบันทึกสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งก็คือพระเยซูเจ้าทรงยื่นพระหัตถ์สัมผัสคนโรคเรื้อน โดยไม่ทรงรังเกียจหรือกลัวว่าจะมีมลทิน เดี๋ยวพบกันช่วงที่สามครับ
โลกของเด็กๆ เป็นโลกที่ไร้พรมแดน เป็นโลกที่บริสุทธิ์สะอาดเหมือนกันหมด พวกเขาสื่อกันเองรู้เรื่องด้วยภาษาของเด็ก มาร่วมกันสร้างสรรค์พวกเขาให้เป็นคนดีที่มีคุณค่าต่อสังคมนะคะ สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยใส่ใจในคุณภาพชีวิต
คนโรคเรื้อนคนนี้นะครับกล้าหาญชาญชัย แหกกฎหมายเลวีนิติ เข้าไปในสังคม ไปหาพระเยซูเจ้าแล้วก็ ตรัสเอ่อแล้วก็ขอพระเยซูเจ้าบอกว่าถ้าพระองค์พอพระทัยพระองค์ก็ทรงรักษาผมให้หายได้นะครับและบุญมาระโกเขียนประโยคถัดมาบอกว่าพระองค์ทรงตื้นตันพระทัยทรงสงสารตื้นตันพระทัย แล้วว่าคนโรคเรื้อนคนนี้กล้าหาญชาญชัยแหกกฎหมายแล้วนะครับปรากฏว่าพระเยซูเจ้าทรงยิ่งกว่านั้นอีกคือเขาห้ามไปโดนตัวคนเป็นโรคเรื้อนในกฎหมาย พระเยซูเจ้าทรงสัมผัสตัวเขานี่พระเยซูเจ้าทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าอีกนะครับ พระอาณาจักรของพระเจ้าเข้ามาตั้งบนแผ่นดินแต่นักบุญมาระโกคงจงใจบันทึกสิ่งสำคัญอันหนึ่ง พระเยซูเจ้าทรงยื่นพระหัตถ์สัมผัสคนเป็นโรคเรื้อนโดยไม่ทรงรังเกียจ หรือกลัวว่าจะมีมลทินผิดกฎหมาย กฎหมายไม่อาจจะมาเป็นข้อขวางกั้นความรักที่พระมีต่อเขาความเมตตาสงสารที่พระมีต่อคนโรคเรื้อน ในปัจจุบันการแพทย์เจริญขึ้นและรู้แล้วว่า โรคเรื้อนเป็น โรคติดเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะครับแบคทีเรียก็เป็นสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำนะครับแต่ว่ามันเป็นเชื้อโรค จัดเป็นโรคติดต่อเรื้อรังที่ติดต่อกันยากมันไม่ใช่ว่าจะติดต่อกันง่ายๆไอ้โรคเรื้อนเนี่ย โดยจะก่อให้เกิดอาการของโรคที่ผิวหนังและเส้นประสาทส่วนปลายเป็นหลักมันไปบังเกิดผลตรงผิวหนังแล้วก็ประสาทส่วนปลายนะครับ เพราะฉะนั้น มีวิธีหยุดไม่ให้ลามหรือรักษาให้ทุเลาบรรเทาจนถึงกับหายได้เดี๋ยวนี้การแพทย์เจริญ หยุดการเจริญเติบโตของแบคทีเรียหยุดแค่นั้นนะครับถ้าโรคเรื้อนมันมันก่อเกิดเส้นประสาทแล้วมันกินเข้าไปถึงกระดูกแล้วนะครับมันก็หยุดอยู่แค่นั้นไม่ไม่กินต่อไปหรือหายขาดเลยก็ได้นะครับแต่พระวรสารวันนี้เราอาจจะให้ความหมายถึงความบาปที่ผิดเกาะกินวิญญาณจิตเหมือนอยู่ในสายเลือด แบคทีเรียเนี่ยมันอยู่ในเส้นมันอยู่ในเลือดเลยนะครับมันไม่ไปไหนมันก็กิน เวลาจะรักษาต้องฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่มันมันอยู่ในเส้นเลือด เพราะฉะนั้นเราอาจจะคิดถึงว่า บาป นะครับ ชีวิต ที่อยู่ในความผิดบาปเกาะกินวิญญาณจิตเหมือนอยู่ในสายเลือดหรือชีวิตที่ล้มเหลวพลาดพลั้งทำบาปจนสังคมไม่มีที่ให้กลับเข้ามาอีกแล้ว มีทางเดียวคือเราต้องเข้าไปหาพระเยซูเจ้าเพื่อขอพระเมตตาจากพระองค์ สังคมบอกเธอเป็นคนบาปแต่ถ้าพระเยซูเจ้ารักเธอทุกคนก็รักเธอเธอต้องเข้าไปหาพระเยซูเจ้า ใครครับที่คิดอย่างนี้ได้ซักเคียสไงครับซักเคียสฉลาดคนบอกว่าซักเคียสเป็นคนบาปเป็นคนเก็บภาษีซักเคียสรู้ว่าพระเยซูเจ้าผ่านบ้านวันนี้ต้องพบพระเยซูเจ้าให้ได้ ถ้าพระเยซูเจ้าเมตตาผม ผมก็เหมือนกับปลดแอกทุกคนก็ต้องรักผมแล้วเขาก็ไม่ผิดหวังเลยพระเยซูเจ้ารักเขาจริงๆไปกินข้าวที่บ้านเขาทุกคนก็ให้อภัยเขา เพราะฉะนั้นมีทางเดียวคือเราต้องเข้าไปหาพระเยซูเจ้าเพื่อขอพระเมตตาจากพระองค์ เรากำลังเริ่มต้นปีพิธีกรรม เพิ่งจะสัปดาห์ที่หกแห่งเทศกาลธรรมดา พระศาสนจักรเสนอให้เราติดตามพระเยซูเจ้า ทรงเริ่มออกเทศนาสั่งสอนก่อเกิดเครื่องหมายอัศจรรย์รักษาคนโรคเรื้อนให้หายในหมู่ประชากรของพระเจ้า หรือแม้แต่คนศาสนาเพื่อจะได้เห็นแจ้งว่าพระอาณาจักรของพระเจ้า มาถึงพวกเขาแล้ว การรักษาโรคให้หายเป็นสัญลักษณ์ว่าพระอาณาจักรของพระมาถึงเขาแล้วเพราะชาวยิวโบราณถือว่าโรคร้ายต่างๆเป็นผลการกระทำของปีศาจที่ครอบงำเราอยู่ พระเยซูเจ้ารักษาโรคให้หายก็แปลว่าขับไล่ปีศาจออกจากคนคนนั้น แม้แต่คนต่างศาสนาเพื่อจะได้เห็นแจ้งว่าพระอาณาจักรของพระเจ้ามาถึงพวกเขาแล้วและพระเยซูเจ้าทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงเริ่มต้นยุคสมัยแห่งความรอดพ้น นะครับ เรา พิจารณาบทอ่านที่หนึ่งหนังสือเลวีนิติไปแล้วนะครับเรามาพิจารณาบทพระวรสารพระเยซูเจ้ารักษาคนโรคเรื้อนแล้วคราวนี้เรามาพิจารณาบทอ่านที่สองนะครับ จดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ฉบับที่หนึ่งนะครับอ่านมาหลายสัปดาห์ต่อเนื่องกันแล้วนะครับ ในวันอาทิตย์นี้เนื้อหาเล่าถึงบรรยากาศคริสตชนเมืองโครินธ์ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนต่างศาสนา กลับใจมาจากชนชั้นล่าง อาจเป็นกรรมกรแบกหามที่ท่าเรือเมืองโครินธ์อยู่ร่วมกับชนชั้นกลางและชนชั้นสูง แม้แต่อาจจะเข้ามาอยู่ร่วมกับชาวยิวที่เคยมีธรรมบัญญัติเคร่งครัดกว่าคนต่างศาสนา พอนักบุญเปาโลแพร่ธรรมไปแล้วคราวนี้พวกกรรมกร คนเชื้อสายกรีกคนต่างศาสนาก็กลับใจมาเป็นคริสตชน แต่ชาวยิวที่เป็นคริสตชน เป็นคนที่เคร่งครัดธรรมบัญญัติเป็นคนที่ใช้ชีวิตสะอาดเขามีธรรมบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องอนามัยสุขภาพแล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นเรื่องเอ่อ กามารมณ์เพราะฉะนั้นพอชาวยิวเห็นพวกคนที่เป็นคริสต์มาจากชนชั้นล่างคราวนี้ก็ต้องมาอยู่รวมกันนะครับอาจเป็นกรรมกรแบกหามที่ท่าเรือเมืองโครินธ์มาร่วมอยู่กับชนชั้นกลางและชนชั้นสูง หรือแม้แต่อาจจะเข้ามาอยู่ร่วมกับชาวยิวที่เคยมีธรรมบัญญัติเคร่งครัด กว่าคนต่างศาสนา บรรยากาศของการเข้ามาประชุมหักขนมปังร่วมกันก็ดี การใช้ชีวิตตามรูปแบบชนชั้นหรือศาสนาที่แตกต่างกันก็ดี และบุญเปาโลต้องค่อยๆแนะนำพวกเขาว่าความแตกต่างทางชนชั้นและกิริยามารยาทเหล่านี้มีหลักการเบื้องต้นง่ายๆก็คือ เมื่อท่านจะกินจะดื่มหรือจะทำอะไรก็ตาม จงทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเถิด อย่าทำสิ่งใดให้เป็นที่ขุ่นเคืองใจแก่ผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นชาวยิวหรือชาวกรีก เราเข้าใจบรรยากาศเราถึงเข้าใจประโยคในจดหมายของนักบุญเปาโลนะครับ บางทีและบางคนเป็นชาวยิวถือธรรมบัญญัติเคร่งครัดแต่กลับใจมาเป็นคริสตชนเชื่อในพระเยซูเจ้าคงลำบากใจไม่น้อยหากพบเจอคริสตชนที่มาจากวัฒนธรรมกรีกที่ไม่มีความเคร่งครัดทางศีลธรรมมาก่อน ไม่รู้วิธีวางตัวในการนมัสการพระเจ้าแตกต่างไปจากชาวยิว บรรยากาศพระศาสนาจักรเริ่มแรกในเมืองโครินธ์หรือในทุกหนทุกแห่ง ต้องเห็นอกเห็นใจและเผื่อใจให้กันและกัน และบุญเปาโลเคยเป็นพวกฟาริสีเคร่งครัดธรรมบัญญัติแต่เมื่ออยู่กับคนต่างศาสนาก็ต้องใจกว้าง ว่าพวกเขาไม่มีวัฒนธรรมนมัสการพระเจ้าแบบชาวยิว และบุญเปาโลก็เลยเขียนจดหมายบอกว่า ข้าพเจ้าพยายามทำทุกสิ่งเพื่อให้เป็นที่พอใจของทุกคน ไม่ได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนแต่เห็นแก่ประโยชน์ของทุกคน เพื่อเขา จะได้รับความรอดพ้น ในข้อนี้เราต้องยกย่องนักบุญเปาโลที่สามารถปรับเปลี่ยนทัศนคติความเคร่งครัดกลับกลายมาเป็นความรักและมีใจกว้าง จนกว่าคริสตชนจะพัฒนาวัฒนธรรมเฉพาะตัวแบบคริสตชนขึ้นมาใหม่เป็นพระศาสนจักรอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ท่านคงได้แบบอย่างมาจากพระเยซูเจ้าผู้ซึ่งเป็นทุกอย่างสำหรับทุกคน พระองค์ทรงเข้าไปสัมผัสคนโรคเรื้อนแบบที่ชาวยิวเขาไม่ทำกัน ก็เพื่อให้คนโรคเรื้อนได้รับชีวิตใหม่รอดพ้น พระองค์ทรงใจกว้างพูดคุยกับคนโรคเรื้อนที่เดินเข้ามาหาคนดี แบบที่ธรรมบัญญัติสั่งว่าทำไม่ได้ แต่พระองค์ก็ไม่ได้ทำลายธรรมบัญญัติโดยให้คนโรคเรื้อนที่หายแล้วไปแสดงตนแก่สมณะและถวายเครื่องบูชาตามที่โมเสสกำหนดไว้ นี่คงเป็นหลักการกว้างๆในการเป็นคริสตชนในโลกปัจจุบันด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อท่านจะกินจะดื่มหรือจะทำอะไรก็ตามจงทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเถิด อย่าทำสิ่งใดให้เป็นที่ขุ่นเคืองใจแก่ผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นชาวยิวหรือชาวกรีก ข้าพเจ้าพยายามทำทุกสิ่งเพื่อเป็นที่พอใจของทุกคน มิได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนแต่เห็นแก่ประโยชน์ของทุกคนเพื่อเขาจะได้รับความรอดพ้น สวัสดีครับ